เพราะนั้นการที่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านมีดำริอย่างนี้เนี่ย ไม่เรื่องแปลก แต่เป็นเรื่องมหัศจรรย์ ที่จะมีบุคคลเช่นท่านอย่างนี้ และความคิดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเกิดขึ้นในตอนนี้ ความคิดจะต้องถูกสั่งสมความคิดต่อเนื่องกันมา ในทุกครั้งที่ท่านมาบังเกิดขึ้นในโลกกายมนุษย์ บนโลกใบนี้เนี่ย จะถูกสั่งสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อยู่ในระดับที่ต้องลำพึงออกมานี่ไง เหมือนการสร้างบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะต้องสั่งสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆอยากเป็นผู้เจ้าอยากเป็นผู้เจ้าอยากเป็นผู้เจ้า จากในใจไม่กล้าบอกใครพอบารมีเต็มเปี่ยมก็เปล่งวาจา เมื่อสร้าง บารมีก็ เปล่งวาจาให้คนได้ยิน ว่า อยากจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ทุกครั้งที่ทำบุญไปเงี้ยกี่ชาติก็ไปเงี้ยพูดลำพึง นี่ ถ้าท่านลำพึงมาในบทเทศแล้วนี่ แปลว่าใกล้จะถึงปลายทางแล้ว นี่นะ แล้วเรามีบุญ รู้ตัวเปล่า
เพิ่งรู้
เพิ่งรู้ทำเป็นไม่รู้
สาธุ
นี่ทำเป็นไม่รู้นี่นะ เราจึงได้ยินได้ฟังนี้